ดังกว่านี้ดังกว่านี้ ประหนึ่งลอยมาว้ายหล่อมาก ใครหล่อใครหล่อบ้างไหนดูสิทุกคนนะฮะนำทางมานะฮะคุณปอนะคุณเอิร์ธคุณแม็กกี้คุณบาร์บีเวอร์ต้นหลิวเงินและโอ๊ตค่ะ Come on come on baby โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อย่าลืมติดแฮชแท็กของเรานะคะกับ forever you หล่อจนไม่ดับหล่อจนดิฉันไม่สามารถพูดตรงไหนได้และฉันก็ยังไม่ได้มา blocking ดิฉันอยู่ฝั่ง นี้เนาะโอเคหล่อมาก ปอนค่ะเอิร์ธค่ะแม็กกี้บาร์บีเวอร์ต้นหลิวเงินและโอ๊ต ฮอตมาก กว่านี้เพื่อพวกเขาได้ไหมได้ไหม คุณพระ เธอทั้ง8คนขอสารภาพกันว่าเป็นไม่กี่ครั้งที่สไปได้ทำพิธีกรอันนี้ไม่ใช่ EP 1ด้วยนี่คือการที่เราชมก่อนคนอื่นนี่คือแบบว่า press screen ที่เป็นครั้งแรกที่ตกใจมากว่าอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่แบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่ใช่เป็นการแบบรอบกาล่าแต่นี่คือ press screen แล้วเสียงดังขนาดนี้ตอน official เนี่ยวันจริงเนี่ยไม่เปี้ยงป้างอีเวนต์แตกกันเลยเหรอจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจแต่วันนี้เรามาพูดคุยถึงทิศทางกันก่อนที่จะไปคุยเชิญแต่ละท่านนะคะ จะแนะนำตัวใช่ค่ะพี่งาน โอ้พี่ขอโทษ ให้พี่เถอะตั้งแต่ม.3 พี่รักของพี่จริงๆงานนี้ฟรีเพราะพี่เงินเลยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมคะสิวัตรไม่ได้จ่ายนะคะ โอเคเชิญแนะนำตัวค่ะที่รัก ใครถือไมค์ อีเตอร์มาอีเตอร์มา
ครับ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับเอิร์ธนะครับกับสมนนัทนามวิโรจน์รับบทเป็นอีสเตอร์
อีเตอร์ อีสเตอร์ มีน้องชื่อคริสต์มาสนี่ น้องชื่อคริสต์มาสมีพี่ชื่อ ชิงเปรตนะฮะ เป็นเทศกาลไงพี่เงินนะถูกไหมล่ะพี่แม็กก็เป็นเทศกาลอะไรอย่างงี้ข้างๆคุณเป็นใครอะคะอีสเตอร์
แนะนำตัวหน่อยฮะพี่แม็ก
สวัสดีครับ ปอนพลวิทย์รับบทเป็นฮิวนะครับ
คิดยังไงคะกับการที่เราเอาขนมไปวางไว้ให้กับคนนอนหลับอะไรอย่างงี้โอเคไหมโอเคไหม
ปกติเขาไม่ทำกันหรอกครับ
มันก็มีแต่พระเอกซีรีส์นี่แหละที่จะทำ นะฮะต่อมาฝั่งไหนกันดีพี่เอิร์ธพี่ปอนฝั่งนี้ก่อน
สวัสดีครับอุ๊ย บาสหัสนะครับ
อยาก
ไม่ต้องรับบทรับอะไรกันละ
กรีดอย่างเดียววันนี้มากรีดไงมาใส่เวกรีดบาส
ครับรับบทเป็นนอนนะครับ
คนอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับมักกี้รัชตาพิเชษโชตินะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
ตัวจริงอ่ะ เรามันใจป๋าเหมือนในซีรีส์ป่ะ
ถ้ามีก็คงให้ครับ
แม็กกี้พี่ขอฉากอันนี้ได้ไหมแม็กกี้พี่ขอฉากแบบว่าเชียร์ทุกคนนะทุกคนเชียร์พร้อมกันนะฮะทุกคนทุกคนดีมากทุกคนเชียร์พร้อมกันนะเชียร์นะเชียร์นะ
น่ากลัวมากเลย อะไรอ่ะ อย่าพึ่งดิ
แบบ เฮ้ยมันได้เล่นก่อนเราเป็นดาราเราเป็นดาราแม็กกี้เราเป็นดารา
โอเค หุยไม่ดับขอบคุณมากเลยครับ อะไรอ่ะ
เลี้ยงเชียร์พร้อมกันทุกคนเชียร์และชัยโยไปพร้อมกันเลยนะ
อ๋อ เป็นภาพเป็นภาพ
โอเค 5 4 3 2 action อุ้ยคุณเงินเลิศอ่ะ พี่กันส่งให้
เดี๋ยววันนี้จ่ายทางร้านเลยครับ
มา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อนะคะ อุ้ย
ฮัลโหล
มีเบสตอนนี้ดิฉันจะเล่นเบสให้แล้วนะคะ ดิฉันจะดื่มให้แล้วนะคะเชิญค่ะทั้งสองท่าน
โอเคครับก็โอนนะครับรับบทเป็นดาวตกนะครับ
น่ารักไหมน่ารักไหม แล้วน้องนะคะยิ่งเรียกได้ว่าน่ารักมากขึ้นเมื่อยืนข้างบุรุษหนุ่มผิวเข้มคนนี้
ครับก็ชื่อเงินครับเงินอนุภาพเป็นสดใสครับ รับบทเป็นอาทิตย์ครับ
มันสาแก่จริงๆอ่ะขออนุญาตไปพูดคุยกับน้องๆหน้าใหม่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ต้นหลิวและบีเวอร์ จะบอกว่าแค่ฉากเปิดตัวต้นหลิวออกมาก็คือน่ารักมากหันมาแล้วแบบปีหนึ่งหล่ออย่างงี้อาเชิญต้นหลิวครับ
ปีหนึ่งปะ
โอ้ย ปีหนึ่งปะ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
ถ้าต้นหลิวถามเราในตอนนี้พี่จะหันหาต้นหลิวว่าบัณฑิต <laughs> เป็นบัณฑิตนะฮะบีเวอร์
แล้วผมคนสุดท้ายซะด้วยไง
และคนสุดท้ายมันต้องยิ่งใหญ่ปะมันต้องเอาให้กรี๊ดกันนะเดี๋ยวทุกคนรอส่ง มา
สวัสดีครับผมบีเบอร์รับบทเป็นต้นฟ้านะครับ
และนี่คือนักแสดงของเราค่ะ เซฟดีผู้รับนำชา
ไม่ได้เลย
เหมือนมีทีมงานบอกว่าให้เรายืนตามบทตรงที่ blocking สักนิดนึงนะคะดา
โอเคได้ครับ
ราตรงยืน เธอและในซีรีส์อ่ะ ศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุลน่ะตอนฉากเปิดตัวพระเอก4 คนอ่ะดีมากดีไหมดีมาก
ไม่มันไม่ได้เลยอ่ะ
คือ เอาจริงๆว่ามันก็ไม่ได้ไม่หลายๆอย่างไม่เป็นใจในวันนี้ไม่เป็นไรสิ่งที่ไม่เป็นใจไม่เป็นไรเลยเรื่องใหม่เพราะวันนี้แค่ดูนักแสดงทั้ง8 คนมันก็สามารถทดแทนแล้วก็ชื่นใจได้แล้วถ้าพูดจริงๆคือเราเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในซีรีส์วันนี้เราไม่มีเงินแล้ว จริงๆอันนี้คือดับไมค์เพราะว่าพูดอะไรที่เป็นความจริงเกินนะฮะอันนี้จะเริ่มดับไมค์ดิฉันแล้วนะฮะความรู้สึกกันสักนิดนึงทาง8ท่านนะฮะที่ได้มาเล่น ซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงนำของเราก่อนแล้วกันคุณปอนคุณเอิร์ธ เด็กเชียงใหม่
ครับ ดีใจครับดีใจมากมากๆคือหนู
ครับ อืม
รอคอยมานานแบบทุกๆคนในนี้หนูว่ารอคอยมานานกันหมดแบบได้เล่นโปรเจกต์นี้แล้วเรารู้สึกว่าตั้งใจมากๆเอิร์ธเชื่อได้ว่าแบบแค่เห็นแววตาทุกคนก็รู้ได้ถึงความตั้งใจแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วสำหรับเอิร์ธคือเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กลับบ้านฟรี หนูดีใจมาก
หลังจากที่เราบินขึ้นไปโดยซื้อตั๋วเอง
บินจ่ายเงินตลอดใช่แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับได้ไปแบบ
ร้องไห้
ยิ่งรู้สึกว่า relate ขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราได้กลับไปมชเราเคยเรียนมชอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรากลับไปเป็นแบบ18อีกครั้งครับ
โอ้ย
ครับ
นะฮะต้องถามคุณปอนสักนิดนึงว่าแบบเด็กมช.เด็กเชียงใหม่น่ารักดีไหมคะ อุ้ยคุณแม็กกี้คืออะไรคะ คุณแม็กกี้พูดถึงอะไรอ่ะ
เงียบเลย
ปอนพี่ขอโทษนะถ้าพี่ส่งอะไรไปแล้วปอนจะไม่เข้าใจ
ดีครับดีครับ
โอเคครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
เพราะว่าตอนอ่านบทผมก็ไม่มองไม่เห็นภาพว่าออกมาแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ว่าได้ยินเสียงทุกคนชอบเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าภูมิใจที่กับหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมามาก ๆ เลยครับ
นี่พี่พระเอกของเราปรบมือหน่อย ขอคุยกับฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง แล้วแบบ
ก็มันรู้สึกว่ามาเล่นเรื่องนี้มันก็โฟล์ขึ้นมากๆพี่สปายฟังอยู่หรือเปล่าครับ
ฟังค่ะก็หลิวพี่ฟังอยู่มัน flow ขึ้น มัน flow ขึ้น
เขินพี่เงินเหรอเขินพี่เงิน
พี่ได้ยินจริงๆต้นหลิวมัน flow คือต้นหลิว พี่สามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เหมือนกับท่านประธานของเราไงฮะพี่สามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เช่นดูผู้ชายแล้วก็ฟังต้นหลิวได้ด้วย
มัน flow ขึ้น
มัน flow ขึ้นครับ แล้วรู้สึกดีใจไหมว่าแบบเขาชมเราว่าแบบเอ้ยเราเป็น safe zone เราทำงานด้วยเราสบายใจ
ดีใจ
คุยบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
เอาจริงตอนออกมาเขาน่ารักมาก
ชมคืนต้องหลิวมารยาทเรื่องมารยาท
ก็น่ารักเหมือนกัน
ไปบอกเขาหันหน้าไปบอกเขาเลย
น่ารักเหมือนกัน
แม็กกี้กับบาร์บ้างดีกว่า ไม่น่าเชื่อว่าเคมีทุกอย่างคือจะบอกนะขอร้องตรงนี้คือเราสามารถถ่ายได้เราสามารถที่จะแบบติดแฮชแท็กได้อันเนี้ยกำลังกำหนดทิศทางแล้วนะว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไง คุณแม็กกี้คุณบาร์ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับ เหมือนไปโรงเรียนนะครับ
ทำไมครับ
ก็เหมือนกับได้เจอเพื่อนๆเหมือนเราเหมือนผมไปใช้ชีวิตในเรื่องครับ ก็มันค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกับผมมาก ไม่รู้ว่าใกล้เคียงหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นว่าแบบเหมือนเราไป
ตัวเองเลยเหรอ
ใกล้เคียง
เลย
แล้วแม็กกี้ล่ะแม็กกี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงเหรอครับก็อันนี้มาถามคืออะไรนะฮะ
เอา
รู้สึกไงที่ได้เล่นซีรีส์โปรเจกต์นี้รวมถึงได้มาเล่นกับบาส
คือเอาจริงๆก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้เล่นเรื่องนี้มากๆเพราะว่าเอาจริงๆก็ มันดีตรงที่เรามี partner ที่ดีด้วยครับ
ค่ะ
มันก็เลยแบบว่า มันได้มีความสุขในการมาทำงานนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราออกมาทำงานหรือเราได้ถ่ายงานอะไรพวกนี้มันเป็น ทำให้เราอยากออกจากบ้าน
ทำให้เราอยากออกจากบ้านเพื่อมาอยู่ในกองหรือเพื่อมาเจอใครหรือเปล่าครับแม็กกี้
ก็
แม็กกี้ต้องตอบให้กับสังคมอย่างชัดเจนนะคะ
ก็ได้เจอทุกคน
คือจะบอกว่าเคมีฝั่งนู้นนะคะปอนกับเอิร์ธเขาแบบโหเราได้เห็นแล้วใน EP 1เมื่อสักครู่นี้มันพุ่งพล่านมากขนาดคุณแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้ากัน มันพุ่งมันพล่านกันแล้ว ปกติแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแบบ position ไหนกันนะคุณสองคน
position ไหน
แบบอย่างชานกับบาสอย่างเงี้ยแบบพี่น้องอะไรอย่างงี้ชานกับคุณก็พี่น้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบอันนี้คือเรียกกันยังไงอะปกติถ้าแบบไม่ได้อยู่ในซีรีส์
ไม่รู้ on ได้เปล่า
ไม่แม่ไขหวานหน่อย
ไม่อะคือเอาจริงๆอ่ะเราเหมือนเป็นทุกอย่างเลยอะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นทั้งแบบเพื่อนพี่น้องเป็นแบบเหมือนญาติคนในครอบครัวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราคุยทุกเรื่องปรึกษาทุกเรื่อง แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ละอายใจที่จะ
ละอาย
คุยกับเขาแต่บางทีจะไปคุยด้วยเลย
เฮ้ย
คุณ
อายหรือเปล่า
คุยไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขินๆแต่ว่าพอเป็นบาสเนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมัน flow ไปหมดเลย
ดีไหมคะบาสที่ได้
ดีน่าดูเหมือนกันนะครับ
พี่รอดูเหมือนกันว่า EP 2เราจะใส่บ็อกเซอร์อะไร ต่อมาฝั่งนี้ รู้จักกันนานนมนมนานมีแบบเป็นข้อได้เปรียบกับการที่เราได้ทำซีรีส์เรื่องนี้ได้อยู่โปรเจกต์นี้ด้วยกันไหมพี่เงิน
ก็จริงๆต้องบอกว่าผมกับโอ๊ตเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็เคยถ่ายซีรีส์เรื่องเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันในซีรีส์นะครับ ก็พอโคจรมาเจอกันในรอบ 10 ปี ก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเจอกัน
นิดหน่อย
แล้วก็อยากจะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุด
โอ้พี่อยากเขินแทนเธอมาก ไหนบอกกับพี่เงินสิว่าหนูโตขึ้นยังไงบ้าง หนูโตหรือยังคะ
โตแล้วครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้บอกพี่เงินสิว่าโตแล้ว
โตแล้วนะพี่เงิน ไม่ถึงว่าโตแค่ไหน
โตเป็นผู้ใหญ่
อ๋อโตเป็นผู้ใหญ่
โอเค
ถึงอันนี้ถือว่าน้องโตหรือยังพี่เงิน
ก็กำลังพอดีครับ
แม่บางท่านไม่ไหวก็สามารถที่จะหายใจก่อนที่จะกดโพสต์นะฮะก่อนที่จะกดโพสต์กันเป็นไงพี่แพรพาบ้างคุณแม็กกี้เพื่อนคนนี้ขอแพรพาไหม อ่ะ
ครับอยู่
อุ้ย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 ต้องถามแล้วเราล่ะ เมื่อกี้พี่เงินบอกแล้วว่าดีใจที่ได้มาร่วมทำงานกันอีกครั้ง แล้วพี่โอ๊ตล่ะรู้สึกไงบ้าง
ครับ เอาจริงๆ ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ แบบ
ก็ดีใจครับที่พี่ได้กลับมาทำงานกับพี่เงินอีกรอบหนึ่งครับแบบพอกลับมาเราก็รู้สึกว่าแบบพี่เงินก็เป็นคนกันเองที่แบบเคยเจอกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
แต่เด็ก
รู้สึกดีครับตื่นเต้นมาก
แต่เด็ก
ใช่ตั้งแต่เด็กจนโต
นะก่อนที่จะไปช่วงต่อไปเพราะเราเดี๋ยวเราจะมีคุยกับผู้กำกับกันด้วยแต่ว่าคงต้องคุยกับคู่หลักของเราก่อนสักนิดนึงคุณปอนคุณเอิร์ธฉันคือหนึ่งคนที่ไม่ได้อ่านนิยายแต่อยากจะทราบจริงๆว่า เรื่องราวอดีตมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ที่สามารถบอกได้นะหรือว่าทำไมถึงแบบหลบหน้าหลบตาขนาดนั้นอีสเตอร์
อีสเตอร์
โอ้ยรอดตัวเลย
ปอนเดี๋ยวโดนแน่
ปล่อยได้ใช่ไหมครับ
เอาแค่บอกพูดได้อุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์เนี้ย
ซีนแรกน่าจะบอกหลายๆอย่างแล้วนะครับ ก็ ผ่านบางอย่างกันมาครับ
ว้า
เรายังมีปมในใจเรายังรู้สึกว่าเรา
ว
ไม่โอเคกับคนนี้ในตอนนี้
ยังไม่โอเคกับคนนี้ในตอนนี้
ไม่พร้อมเลย ใช่ใช่ครับแบบว่า เรากลัวเราหลายๆความรู้สึก
อ่า
มากๆเรายังไม่พร้อมรับมือกับอะไรทั้งนั้นอะไร
อืมแต่ซีนแรกที่เปิดมาเนี่ยเราได้เห็นแบบ ฉากบนเตียงเลยนะคะคุณปอน มันคือเกิดอะไรขึ้นนะคะมันอันนั้นคือความฝันจริงๆป้าหรือว่ายังไงอะปอน ตึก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 
มัน
มันคืออะไรคะปอน
มันคือความจริงครับ
ว้าว
ต้องรอแล้วนะ
หัวใจ
สิ่งที่น่าจะมายืนยันปอนได้คำตอบของปอนได้น่าจะมาจากผู้ชายคนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาถามกับผู้กำกับของเรานะคะขออนุญาตเสียงปรบมือต้อนรับดังๆนะคะพี่นิวศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุล ขอบคุณพี่นิวมากที่ทำให้ซีรีส์นี้เกิดขึ้นมาด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง สัญญาก่อนว่า EP 1 EP 8หรือว่า EP 15หรือว่า EP ไหน เอาไมค์ดีๆให้น้องนะคะ
จะบอกว่าตอน test โรงอ่ะ test ไมค์ไม่มีปัญหา
อ๋อ
แต่เหมือนพอสไปซ์มาปุ๊บบังสัญญาณหมดเลยฝั่งนู้นกระซิบมาบอกว่าสไปซ์ถอยหลังนิดนึงอย่างเงี้ย
อ๋อหรืออาจจะเป็นเพราะผมดิฉัน <laughs> หรือดิฉันลืมไหว้เจ้าที่ ดีใจไหมพี่ที่วันนี้เราได้มาคือครั้งนี้มันไม่ใช่การแบบว่าเปิดตัว EP 1 มันเราเรียกว่าคือ
Pre-screen
pre-screen การ pre-screen ทำไมถึงเกิดวันนี้ขึ้น
ไม่ถ้าคนดูเมื่อกี้นี่เป็นรื้อตัดต่อแล้วนะ ไปแก้เลยนะ
ถูกเฮ้ยแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่แบบว่าในวงการแบบว่าต่างประเทศหรือว่าในหลายๆที่อย่างเงี้ยเราก็ต้องการได้ยินเสียงหรือว่าเราต้องการเห็น reaction จริงๆนั่นหมายความว่าอันเนี้ยก็อาจจะไม่ใช่ตัว final หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ทุกคนคือคนถ่ายจริงๆทุกคนคือคนที่ cheer up ได้จริงๆอยากจะบอกเลยพี่นิวดีไม่ดีเอาส่งเสียงหน่อย
นะครับ ชอบช่องไหนคู่ไหนอะไรยังไงลงได้เลยนะครับ
นี่เป็นช่องแล้ว
ชอบคนไหน
เออแม็กกี้พอใจไหมเอาอีกปะอยากได้อีกไหมเสียงอยากได้อีกไหมเรตติ้ง
หัวใจจะวายแล้วครับใจเย็นนะครับ
แม่เราต้องช่วยกัน
แม่ คือเอาจริงๆวันนี้ผมรู้สึกว่ามวลบรรยากาศหรือวายอะไรต่างๆผมชอบมากเลยมันเป็นความแบบความอบอุ่นการต้อนรับที่ดีผมรู้สึกว่าเท่านี้
ครับ
ผมรักมันมากๆแล้ว
โอ้ย
ฉันขออนุญาตบอกเลยว่าฉันเป็นนักทำนายซีรีส์จริงๆขออนุญาตบอกเลยว่านี่คือก้าวแรกที่เราจะไปด้วยกันจนถึง EP 1 เชื่อว่า EP สุดท้าย เสียน้ำตาอย่างแน่นอนและ EP สุดท้ายมันต้องเกิดปรากฏการณ์และเรื่องนี้ต้องเป็นที่พูดถึงและนี่คือเพราะรักนำทาง คุยกับพี่นิวสักนิดหนึ่งนะคะเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานตลอดระยะเวลาอยากจะบอกอะไรกับนักแสดงทีมงานเบื้องหลังรวมถึงอยากจะบอกอะไรกับ แฟนๆทุกๆคน
เมื่อกี้คว้ามาอยู่ถามว่าอะไรนะ
เมื่อวานนี้เพิ่งปิดกล้องถูกป่ะเราเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานนี้นะคะรวดเร็วมาก
ครับ ครับ
บอกว่า อยากบอกอะไรกับนักแสดงเหล่านี้ที่อยู่กันมาตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ที่เราได้ดูกันครั้งแรก เชิญค่ะศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุล
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ไม่จริงๆเรื่องนี้ถ่ายค่อนข้างโหดมากๆมากๆจริงๆครับมันเป็น ปกติไม่ค่อยทำซีรีส์16 ตอนเพิ่งทำไปนี่หว่า
16เหรออุ้ยตอนแรก15 อุ้ย16
เอ้า เดี๋ยวนะเราก็บอก16มาตั้งแต่แรกนะไม่ได้เป็นความลับ
คือฉันไม่รู้
อ๋อ
อี เราแบบลูกชาวบ้านพวกอีสีอีสาอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่าอ๋อก็คงปกติอาจจะเป็นซีรีส์อ่ะตอนสั้นก็6ก็8อ่ะตอนยาวก็12หรือเปล่านี่คือ16ตอน เพราะอะไรพี่ทำไมถึงอยากทำ16ตอนเพื่อใครเพราะอะไร
เพราะว่าเรื่องมันยาว เพราะว่าเรื่องมันยาว แล้วก็ <laughs> พอมันมีจริงๆเป็นนิยาย4เรื่องใช่ไหมครับจริงๆก็มันจะถูกแบ่งเป็น2 part เนาะเพราะเราไม่สามารถทำ32ตอนหรือ48ตอนได้มันก็เลยแบบว่า ก็เลยย่อยทั้ง2เรื่องของ ฮิลอีสเตอร์กับโจฮันนอร์ทรวมเป็น16ตอน ซึ่งเมื่อกี้ถ้า EP 1อ่ะเราจะเน้นเปิดมาด้วยฮิลอีสเตอร์เนาะด้วยความที่เส้นเรื่องมันถูกเล่ามาแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวก็จะส่ง part ต่อก็ไม่เชิง part ต่อเราก็จะมาเจอกันอีกเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้จบให้ได้ใน16ครับ เพราะการถ่ายทำมันเลยยาวมากๆบวกกับเราไปต่างจังหวัดกันเยอะมาก แทบจะไม่อยู่กรุงเทพปกติเราทำซีรีส์จะมีโลหลักใช่ไหมแบบว่าสมมติถ่ายโลบ้านสัก10
ใช่
คิว
ค่ะ
อันนี้เราหาโลหลักไม่เจอ
ค่ะ
โอ้ถ่ายโลแล้ว2คิว3คิว
เดี๋ยวบ้านนี้หลังนึงบ้านนี้อีกทีนึง
ใช่คือโจฮันมันรวยเกินอ่ะ
ก็จริง
ไม่พอรถอีก มันไม่ใช่โจฮันเลยนะพี่ฮิวก็รวยอีก
โอ้โหแล้วพี่ฮิวคือมาปุ๊บแล้วนะคือแบบขับรถไปส่งน้องที่หอเลยอ่ะ
มันแบบว่ามีทั้งบ้านปัจจุบันบ้านอดีต มีทั้งคอนโด มีทั้งโรงเรียน มีทะเล มีภูเขามหาลัย มีห้าง มี เยอะมาก เป็นที่ไปแหละจริง
คือเมื่อสักครู่นี้ทุกคนโหและทุกคนแบบคือว้าว นั่นหมายความว่าซีรีส์เรื่องนี้เราคืนกำไรให้กับทุกๆคนจริง ๆ ทุกๆคนที่ได้ชม คงจะได้รับถึงความตั้งใจ location ที่ใหม่ location ที่แปลก และสิ่งต่างๆ ที่ผู้กำกับนักแสดงและทีมงานทุกๆ คนนะคะตั้งใจทำให้นี่คือผลกำไรที่เราจะได้รับ สิ่งที่เราจะตอบแทนได้มากที่สุดนั่นคือกระแสที่เราจะมอบให้เสียงปรบมือคำชื่นชม และกำลังใจที่ดีให้ต่อกันค่ะ เชื่อว่าน่าจะสนุกสนานกันอย่างแน่นอน ให้นักแสดงนะคะ ฝากก่อนแล้วกันก่อนจะมาเป็นพี่นิว อย่างสั้นๆ ฝากซีรีส์เรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะ เริ่มจากพี่เงินก่อนก็ได้ค่ะ เชิญค่ะวิพี่เงินอย่ามองอีกโลมาก
คนแรกเลยเหรอ
เอาอย่างนี้นะนิว รอบหน้านะ ขอแบบว่าจออะกล้องอะเนาะคือเนาะแล้วก็คือถ่ายอย่างนี้เนาะแล้วด้านหลังจะได้เห็นเมื่อกี้คือหล่อมากคนเลยเชิญค่ะ
ครับก็ ฝากซีรีส์เรื่อง Forever You Project เพราะรักนำทางด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ฝากซีรีส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าว
ครับผมก็ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ในนี้ก็คาดหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะออกมาดี ก็ รับรองครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน คนที่เครียดอยู่ก็ มาดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ถอดสมองมาดูกัน
ฮะ
ฮัลโหล โอเคคุณจะได้รับความสุข ความฟิน ความจิ้น แล้วก็
ยังไงฮะ
คุณจะได้รับทุกๆ
ไปเราต้องไปให้สุด เราต้องไปให้สุดค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ผมว่าผมพอกัน นั่นแหละครับ เอาง่ายๆ ติดตามซีรีส์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ๊ตอย่าเดินหนีพี่ก่อนโอ๊ต
พี่เงินพูดแบบไปครบหมดแล้วว่าไม่รู้จะพูดอะไร รอเล่นครับ ก็พวกเรานะครับขอฝากซีรีส์ Forever You Project ด้วยครับ ก็รับรองเลยครับว่าเป็น
สบายน้องบอกสบาย
เป็นซีรีส์ที่สบายๆ
ครับ
แล้วก็มีครบรสครับ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ เพื่อนๆนะครับ ความรัก Puppy Love นะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
เรื่องจะบอกว่าเรื่องของ location สวยมากครับแบบที่เชียงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทุกคนตั้งใจมากก็ฝากด้วยนะครับ
อุ้ยขอบคุณน้องโอ๊ตค่ะ น่ารักมาก คนที่ใช้งบในซีรีส์น่าจะเปลืองมากที่สุดนะคะ คุณแม็กกี้ เห็นไหมขนาดใช้ไม้ยังต้องใช้สองไม้เลย รวยขนาดไหนแล้วเธอ เชิญค่ะ
ครับผมก็เอาจริงๆ อยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมจริงๆ อย่างที่เงินบอกเลยคือซีรีส์เรื่องนี้เหมือนถอดสมองมาดู
ค่ะ
คือมันเป็นซีรีส์ที่ย่อยง่ายนะครับผมแล้วก็แบบมีครบทุกรสชาติคือไม่ว่าจะแบบหวานเผ็ดเค็มเค็มเอาเป็นว่านัว
ค่ะ
นัว
นัวก็แปลก
แปลกๆเริ่มไม่ใช่
ใช่คือเอาจริงๆ คือมันมีทุกรสชาติ
ค่ะ
ทุกสีสันจริง ๆ นะครับผมเอาจริงๆคืออยากให้คนได้ติดตามได้ลองรับชมในหลาย ๆ ตัวละคร คือไม่ได้มีแค่ 4 ตัวเรา เรามีทั้ง 8 คน มีทั้งนักแสดงรับเชิญอีกรวมๆเกือบ 30 ชีวิตนะครับผมเอาจริงๆทุกคนหน้าบ้านหลังบ้านเต็มใจพร้อมใจกันเต็มที่กันมากๆนะครับผมฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ แม็กกี้หล่อมากบาสเชิญครับ
ครับ ก็เขาพูดกันไปหมดแล้วอะ
มันมีอีกหลายแง่มุมบาสมันมี
ครับยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม เชื่อว่า
โอ้
ถ้าทุกคนที่เล่นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ตอนอยู่ในกองสนุก ผมเชื่อว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยครับผม แล้วก็เท่าที่ดูโอ้โหเมื่อกี้ผม improvise ไปแบบมากกว่า 50%
อืม
ก็น่าจะเห็นอะไรแบบที่เห็นกันตลกตลกอีกเยอะมาก แล้วก็เบาสมองนะครับฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ
ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจอย่างมากครับผมฝากด้วยครับ
บาสครับ